ตอนนี้เราอยู่กับกราฟทองคำนะคะของวันที่ 19 เดือนสิงหาคม ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งกราฟราคาทองคำนะคะ มุมมองตอนนี้ก็คือยังมองเป็นเทรนขาลงนะคะ ในภาพของ H4 เนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีการทำ pattern ที่เป็นลักษณะของ QM นะคะเป็น QM แล้วก็ยังคง มีการยก low ยก high ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น continuous trend ขาลงในภาพของ H4 ซึ่ง ในแผน 7 นะคะที่เราให้กันไว้ในกลุ่มเนาะก็คือ เราจะได้เข้าโซน supply นะคะแถวบริเวณ 3346 ตรงนี้นะคะถึง 3359 นะคะ แล้วก็ถือไม้นะคะมาถึงแถว 3330 นะคะเป็น TP ของเรานั่นเอง กรณีที่เขาจะเกิดการกลับตัวนะคะ เปลี่ยนเทรนด์นะคะจากขาลงไปขาขึ้น อย่างน้อยๆ คือเขาควรที่จะเบรกโครงสร้างของขาลงได้นะคะ คือ สามารถที่จะทะลุแนวของเส้น downtrend line ตรงนี้ได้ ยืนได้แล้วก็ทำ higher high higher low ที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาเตรียมตัวที่จะ กลับตัวนะคะจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ณเวลานี้นะคะยังไม่ได้มีสัญญาณแบบนั้นเนาะดังนั้นเราก็จะยึดแผนเดิมก็คือเป็น continuous trend ขาลงไปก่อนนั่นเองนะคะ
เทรดกับ EBC กราฟเสถียรมี license ระดับ top tier ไม่ว่าจะเป็น FCA หรือ ASIC ถอนได้โดยไม่มีเงื่อนไขแอบแฝง สะดวกและใช้งานง่าย ด้วยบริการ support เป็นคนไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของ EBC นะคะ